สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับคุณครูส้มนะคะ คุณครูรัตนาจันปุ่มนะคะสำหรับนักเรียนม.1 นั้นนะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ ระบบจำนวนเต็มนะคะ ซึ่งในใบงานรอบแรกนั้นนะคะ นักเรียนก็จะได้ เรียนรู้นะคะ แล้วก็ทำใบงานนะคะ ในเรื่องของการบวกการลบจำนวนเต็มไปแล้วนะคะสำหรับนะคะในครั้งนี้นะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็น ในเรื่องของการคูณจำนวนเต็มนะคะ ซึ่งคุณครูเชื่อว่านะคะ นักเรียนหลายๆคนเนี่ยได้ผ่านการเรียนเรื่องการคูณมาบ้างแล้วนะคะ และก็เชื่อว่านักเรียนหลายคนเนี่ยสามารถที่จะ ท่องสูตรคูณได้อย่างแน่นอนนะคะ หากนักเรียนคนไหนนะคะที่ยังท่องไม่คล่องนะคะ นักเรียนก็ในช่วงระหว่างนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถทบทวนนะคะ แล้วก็ฝึกท่องสูตรคูณนะคะ ไปได้เรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ในเรื่องของการคูณจำนวนเต็มนั้นนะคะ เรื่องที่1นะคะ เราจะดูในเรื่องของการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกนั่นเองค่ะ การคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกจะเป็นยังไงนั้นมาดูกันเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อแรกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อแรกนะคะ2คูณ9นะคะ2คูณ9นะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกนั้นเราจะทำยังไงนะคะ นักเรียนนะคะสามารถหาผลคูณได้โดยใช้การบวกจำนวนเต็มบวกซ้ำๆกันนะคะ ข้อแรกเลย2คูณ9นะคะ เราสามารถบวกกันได้ซ้ำๆหมายความว่านะคะ9ตัวนี้บวกกันอยู่2ตัวนั่นเองนะคะ9บวก9ซึ่งมีค่าเป็น18นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ5คูณ3 5คูณ3นะคะ หมายความว่า3เนี่ยบวกกันอยู่5ตัวด้วยกันนั่นเองนะคะ3บวกด้วยกัน5ตัวซึ่งก็จะมีค่าเป็น15นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปค่ะ นักเรียนลองทดดูสิคะว่า2คูณ4ถ้าเราใช้ ความสัมพันธ์ในรูปของการบวกนะคะ ลองทำดูสิคะว่าจะได้ว่าอะไรนะคะ2คูณ4ก็หมายความว่า4บวกกันอยู่2ตัวนั่นเองค่ะ4บวก4ก็มีค่าเป็น8นั่นเองค่ะ ทำได้ใช่ไหมคะนักเรียน ต่อไปนะคะ ข้อต่อไป4คูณ2นะคะ4คูณ2หมายความว่าอะไร ถ้าเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของการบวกก็หมายความว่า2นั้นบวกกันอยู่กี่ตัวคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ4ตัวนั่นเองค่ะ 2บวก2เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก2เป็น8เช่นเดียวกันนะคะเราก็จะได้คำตอบมาก็คือ8นะคะอันนี้คือการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะคะ จะได้ ผลคูณเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเองค่ะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกจะได้ผลคูณเป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ อันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียนต่อไปนะคะเราจะมาดูในหัวข้อที่2นะคะเป็นการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบนะคะการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบนะคะ เราก็ยังสามารถนะคะหาผลคูณโดยใช้การบวกจำนวนเต็มลบซ้ำๆนะคะยกตัวอย่างเช่นข้อแรกนะคะ2คูณลบ3นะคะ2คูณลบ3นะคะเราก็สามารถเอาลบ3นะคะมาบวกด้วยกัน2ตัวนะคะลบ3บวกลบ3ซึ่งผลที่ได้นะคะก็จะมีค่าเป็นลบ6นั่นเองค่ะข้อต่อไป3คูณลบ4หมายความว่าอะไรคะลบ4บวกกันอยู่3ตัวนั่นเองนะคะลบ4บวกลบ4บวกด้วยลบ4นะคะมีค่าเป็นลบ12นั่นเองค่ะข้อสุดท้ายนะคะนักเรียนลองทำดูสิคะ5คูณลบ2 5คูณลบ2หมายความว่าอะไรหมายความว่าลบ2บวกกันอยู่5ตัวนั่นเองค่ะ ลบ2บวกกันอยู่5ตัว นักเรียนสามารถใช้สมุดนะคะ ในการจดบันทึกลงไปได้เลยนะคะ ลบ2บวกกันอยู่5ตัวมีค่าเท่าไหร่คะนักเรียน มีค่าเป็นลบ10นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะสรุปได้ว่าการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบนะคะอีกวิธีหนึ่งเราก็สามารถนำค่าสมบูรณ์นะคะของจำนวนทั้งสองมาคูณกันแล้วเขียนผลคูณเป็นจำนวนเต็มลบนั่นเองค่ะสามารถใช้รูปแบบนี้หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะตัวอย่างนี้นะคะยกตัวอย่างนะคะจงหาผลคูณของจำนวนต่อไปนี้นะคะข้อที่1 3คูณด้วยลบ5มาดูกันนะคะเราจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีการถอดค่าสมบูรณ์ก็ได้นะคะวิธีการก็คือ เรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะเขาบอกว่าให้นำค่าสมบูรณ์ของจำนวนทั้งสองมาคูณกันแล้วเขียนผลคูณเป็นจำนวนเต็มลบนะคะแล้วเขียนผลคูณเป็นจำนวนเต็มลบ ข้อที่1นะคะ 1 3คูณลบ5นะคะ เท่ากับเราใส่ เครื่องหมายลบไว้เลยนะคะเพราะคำตอบที่ได้ของเราจะต้อง ติดลบนั่นเองนะคะแล้วก็ใส่เครื่องหมายค่าสมบูรณ์ตัวแรกคือค่าสมบูรณ์ของ3นะคะคูณด้วย ค่าสมบูรณ์ของลบ5จากนั้นให้เราทำการถอดค่าสมบูรณ์ของตัวเลขทั้งสองออกมาถอดออกมาตัวแรกก็จะได้3นะคะ ค่าสมบูรณ์ของลบ5ก็คือ5นั่นเองค่ะ จากนั้นให้นำ3มาคูณ5 3คูณ5ได้เท่าไหร่คะนักเรียน3คูณ5เป็น15เครื่องหมายลบด้านหน้ายังอยู่เหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นข้อแรกตอบแล้วก็คือลบ15นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่2นะคะ9คูณด้วยลบ11 9คูณด้วยลบ11นะคะเขาบอกว่าให้ ถอดค่าให้นำค่าสมบูรณ์ของจำนวนทั้งสองมาคูณกันอันนี้ครูจะเขียนให้ละเอียดก่อนนะคะคำตอบที่ได้จะต้องเป็นเครื่องหมายลบเพราะฉะนั้นเราใส่เครื่องหมายลบไปเลยนะคะค่าสมบูรณ์ของ9คูณอยู่กับ ค่าสมบูรณ์ของลบ11นะคะ สำหรับในข้อที่2ถอดค่าสมบูรณ์ของ9ออกมาก็ได้เป็น9นะคะถอดค่าสมบูรณ์ของลบ11ออกมาก็คือ11นะคะคำตอบที่ได้จะต้องเป็นอะไรคะเป็นลบนะคะเพราะฉะนั้นมาดูต่อ9คูณ11มีค่าเท่าไหร่คะนักเรียน มีค่าเป็น 99 ตอบแล้วนะคะตอบลบ99นะคะเดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบนะคะให้นำค่าสมบูรณ์ของจำนวนทั้งสองมาคูณกันนะคะจากนั้นเขียนผลคูณเป็นจำนวนเต็ม ลบนั่นเองค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับในหัวข้อที่2ต่อไปเราจะมาดูใน เรื่องต่อไปนะคะเดี๋ยวขอคั่นกลางระหว่างหนึ่งก่อนที่จะไปในหัวข้อที่3นะคะ การคูณสามารถเขียนในรูปแบบอื่นนะคะแทนการเขียนแบบ a คูณ b ได้ด้วยนะคะนักเรียนเคยทราบไหมคะ นะคะ แทนการเขียนแบบ a คูณ b ได้ด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่น3แล้วก็มีเครื่องหมายจุดแบบนี้นะคะจะลอยจากบรรทัดไปนะคะอยู่ตรงกลาง3คูณลบ4หมายถึง3คูณด้วยลบ4นั่นเองนะคะสัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือเป็นจุดกลมๆแบบนี้นะคะต่อไปลบ5คูณด้วยลบ2วงเล็บชนกันแบบนี้ก็หมายความว่ามันคูณกันเช่นเดียวกันนะคะ5คูณลบ2นั่นเองค่ะวงเล็บชนกันแบบนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะแทนการเขียนแบบ a คูณ b นั่นเองนะคะ ค่ะเนาะ ต่อไปนะคะจะมาดูในหัวข้อที่3นะคะหัวข้อที่3ในเรื่องของการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะนักเรียนไม่สามารถหาผลคูณได้โดยใช้การบวกซ้ำๆได้นะคะดังนั้นจึงนำสมบัติการสลับที่สำหรับการคูณนะคะมาช่วยในการหาผลคูณเช่น-3คูณ4โจทย์ของเราคือ-3คูณอยู่กับ4ใช่ไหมคะเราสามารถใช้สมบัติการสลับที่นะคะจาก-3คูณ4นะคะก็จะกลายเป็น4คูณด้วย-3นะคะพอ4คูณด้วย-3ก็จะเป็นในเหมือนกับรูปแบบที่2แน่นอนว่าคำตอบที่ได้จะต้องติดลบนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะสรุปได้ว่าการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะทำเหมือนกับกรณีที่2เลยนะคะ ให้นำค่าสมบูรณ์ของจำนวนทั้งสองมาคูณกันแล้วเขียนผลคูณเป็นจำนวนเต็มลบเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะจงหาผลคูณของจำนวนต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใช้สมบัติการสลับที่การคูณก่อนนะคะข้อแรกเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ละเอียดนะคะข้อแรกข้อที่1 -1คูณด้วย3นะคะ-1คูณด้วย3เดี๋ยวเราเขียนก่อนนะคะ-1คูณด้วย3จะเท่ากับ3คูณด้วย-1พออยู่ในรูปแบบนี้เราสามารถ ใช้ ความสัมพันธ์เกี่ยวกับการบวกมาได้นะคะก็คือ-1บวกกันอยู่3ครั้งนั่นเองนะคะลบ1บวกกันอยู่3ตัวนั่นเองนะคะหรือเราใช้วิธีการถอดค่าสมบูรณ์ก็ได้นะคะคำตอบที่ได้จะต้องเป็นลบนะคะเราก็ถอดค่าสมบูรณ์นะคะค่าสมบูรณ์ของ3นะคะ และค่าสมบูรณ์ของ-1นั่นเองนะคะซึ่งก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่3คูณอยู่กับ1นะคะ3คูณ1ได้เท่าไหร่คะนักเรียน3คูณ1ก็ได้3คำตอบที่ได้ก็คือ-3นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่2นะคะข้อที่2 -4คูณ6นะคะ-4คูณอยู่กับ6ใช้สมบัติสลับที่ได้ก็จะกลายเป็น6คูณอยู่กับ-4นั่นเองค่ะ6คูณอยู่กับ-4ต่อไปเราจะถอดค่าสมบูรณ์นะคะ ถอดค่าสมบูรณ์ของ6ออกมานะคะและถอดค่าสมบูรณ์ของ-4นะคะซึ่ง ก็จะมีค่าเป็น6คูณอยู่กับ4นั่นเอง6คูณ4มีค่าเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน6คูณอยู่กับ4มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ6คูณ4ได้24นั่นเองแต่คำตอบที่ได้จะต้องเป็นยังไงติดลบด้วยนะคะโอเคพอจะทำได้ไหมคะนักเรียน ต่อไปนะคะเราจะมาลองทำดูนะคะมาอยู่ในช่วงของลองทำดูค่ะนักเรียนข้อแรกนะคะถามว่าถ้านักเรียนรู้หลักการรู้วิธีแล้วนักเรียนยังต้องมาเขียนหรือว่ามาใช้สมบัติการสลับที่อีกไหมไม่ต้องแล้วนะคะนักเรียนรู้แล้วว่าการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวกนั้นผลลัพธ์ที่ได้แน่นอนว่าจะต้องติดลบนั่นเองค่ะมาดูกันค่ะข้อแรก12คูณ8 12คูณ8 12คูณ8ได้เท่าไหร่คะให้นักเรียนทำโจทย์นี้นะคะลงในสมุดนะคะ ทำโจทย์นี้ลงในสมุดเลยนะคะอย่าลืมว่าเครื่องหมายจะต้องติดลบด้วยนะคะห้ามเรียนทำไม่ทันนะคะนักเรียนกดสต็อปไว้ก่อนแล้วจดโจทย์นี้ลงไปในสมุดนะคะจดโจทย์นี้ลงไปในสมุดได้เลยนะคะแล้วก็ลองทำนะคะ เดี๋ยวครูจะให้เวลานะคะให้เวลาเนี่ยบางคนก็สามารถตอบได้แล้วนะคะคุณครูเชื่อว่าสามารถตอบได้แล้วนะคะอย่าลืมเครื่องหมายลบด้วยไม่ฉะนั้นนะคะคำตอบของนักเรียนจะมีความหมายเปลี่ยนไปทันทีนะคะลบ12คูณ8ตอบเท่าไหร่คะลบ12คูณ8 12 8ได้96นั่นเองค่ะถูกไหมคะนักเรียนถ้าถูกนะคะนักเรียนสามารถกาถูกได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะข้อที่2ลบ3คูณ7นะคะลบ3คูณ7เราก็ถอดค่าสมบูรณ์ของลบ3ออกมาก็คือได้เป็น3นั่นเองนะคะ3คูณกับ7 3คูณ7ได้21แต่อย่าลืมว่าคำตอบต้องมีเครื่องหมายลบด้วยนะคะถูกต้องไหมคะถูกต้องนะคะคำตอบที่ได้ก็คือลบ21นั่นเองนะคะต่อไปข้อที่3ข้อที่3นะคะถอดค่าสมบูรณ์ของลบ8ออกมาก็คือ8นั่นเองค่าสมบูรณ์ของ5ก็คือ5นั่นเองนะคะเราก็นำ8มาคูณกับ5 8คูณ5ได้40นั่นเองค่ะ40ตอบ40อย่างเดียวได้ไหมคะไม่ได้นะคะเพราะเรารู้แล้วว่าการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวกนั้นผลคูณที่ได้จะต้องติดลบนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะลองทำดู3ข้อนะคะถ้านักเรียนทำได้ก็ถือว่านักเรียนก็สามารถทำในใบงานได้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูในหัวข้อที่4กันเลยค่ะหัวข้อที่4นั้นจะเป็นในเรื่องของการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบค่ะการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบนะคะเรานะคะสามารถทำโดยให้นำค่าสมบูรณ์นะคะของจำนวนทั้งสองมาคูณกันแล้วเขียนผลคูณเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเองค่ะนะคะให้เขียนผลคูณเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างข้อแรกนั้นนะคะ ตัวอย่างข้อแรกนะคะ จงหาผลคูณของจำนวนต่อไปนี้ ข้อที่1ลบ6คูณด้วยลบ5นะคะ เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ บอกว่าให้นำค่าสมบูรณ์ของจำนวนทั้งสองมาคูณกันนะคะ จากนั้นให้เขียนผลคูณเป็นจำนวนเต็มบวกเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ ลบ6คูณด้วยลบ5นะคะ ให้นำค่าสมบูรณ์เขียนตัวแรกเลยค่าสมบูรณ์ของลบ6นะคะ คูณด้วย ค่าสมบูรณ์ของลบ5จากนั้นให้เราถอดค่าสมบูรณ์ ค่าสมบูรณ์ของลบ6ก็มีค่าเป็น6ค่าสมบูรณ์ของลบ5ก็มีค่าเป็น5 6คูณ5มีค่าเป็น30นะคะ ตอบแล้วนะคะ ให้เราตอบเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปลบ8คูณอยู่กับลบ11นะคะ วิธีการคือให้ถอดค่าสมบูรณ์ของลบ8นะคะ และลบ11ค่าสมบูรณ์ของลบ8ก็มีค่าเป็น8ค่าสมบูรณ์ของ11ก็คือ11จากนั้นนำ8มาคูณกับ11 8คูณกับ11ได้เป็นเท่าไหร่คะ88นะคะ เราก็ตอบเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ตอบได้เลยนะคะ เป็นไงบ้างคะ อันนี้ก็คือการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบนะคะ ผลคูณที่ได้จะเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำดูนะคะ ด้วยกัน3ข้อ มีด้วยกัน3ข้อนะคะ มีด้วยกัน3ข้อ ข้อที่1ลบ3คูณอยู่กับลบ12นะคะ นักเรียนสามารถจดโจทย์ทั้ง3ข้อนี้ลงไปในสมุดนะคะ จากนั้นนักเรียนถ่ายรูปส่งมาในแชทคุณครูได้เลยนะคะ ให้นักเรียนทำ3ข้อนี้ลงในสมุดนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งมาในแชทส่วนตัวของคุณครูได้เลยนะคะ ข้อแรกลบ3คูณลบ12ข้อที่2ลบ7คูณด้วยลบ8นะคะ ข้อที่3ลบ9คูณด้วยลบ5นะคะเดี๋ยวครูใจดีเฉลยให้1ข้อนะคะ เอาข้อไหนดีนะ ตึ๊ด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  เอาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาข้อไหนดีนะ ข้อสุดท้ายดีกว่าค่ะ ข้อสุดท้ายลบ9คูณด้วยลบ5เราถอดค่าสมบูรณ์ของ9ออกมาก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ9นั่นเอง ถอดค่าสมบูรณ์ของ5ออกมาก็เป็น5นั่นเอง9คูณ5ได้45เวลาตอบเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะเดี๋ยวนักเรียน2ข้อที่เหลือนะคะ แล้วก็ข้อนี้คุณครูเฉลยให้แล้วนะคะ ก็สามารถเขียนลงไปในสมุดได้เลยนะคะ จบไปแล้วนะคะในเรื่องของการคูณจำนวนเต็มนะคะเดี๋ยวเรามาทวนก่อนนะคะเรามาทบทวนก่อน กรณีแรกนะคะเป็นการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะซึ่งผลคูณที่ได้เป็นยังไงคะ ผลคูณที่ได้ก็จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเองค่ะนักเรียนนะคะต่อไปกรณีที่2นะคะเป็นการคูณจำนวนเต็ม บวกด้วยจำนวนเต็มลบนะคะการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบนะคะผลคูณที่ได้เป็นยังไงคะ ผลคูณที่ได้ก็จะเป็น เดี๋ยวครูขอสรุปใหม่นะคะข้อที่1เมื่อกี้กรณีแรกเลยนะคะเป็นการคูณจำนวนเต็มบวกนะคะการคูณจำนวนเต็มบวกเนาะ ด้วยจำนวนเต็มบวก ผลคูณที่ได้ก็จะต้องเป็นบวกกรณีที่2นะคะเป็นการคูณจำนวนเต็มบวก ด้วยจำนวนเต็มลบนะคะผลลัพธ์ที่ได้ผลคูณที่ได้เป็นลบนั่นเองค่ะกรณีที่3นะคะเป็นการคูณจำนวนเต็มลบ คูณด้วยจำนวนเต็มบวกผลคูณที่ได้ก็ต้องเป็นลบเช่นเดียวกันกรณีที่4นะคะเป็นการคูณจำนวนเต็มลบ ด้วยจำนวนเต็มลบนะคะผลคูณที่ได้เป็นยังไงคะพอถอดค่าสมบูรณ์ออกมาแล้วคูณกันก็จะได้เป็นบวกนั่นเอง ให้นักเรียนสังเกตในหน้านี้นะคะจะเห็นได้ว่านะคะเทคนิคหรือวิธีการจำง่ายๆนะคะถ้าตัวตั้งเป็นบวกเหมือนกันตัวคูณเป็นบวกเหมือนกันผลคูณที่ได้จะเป็นยังไงคะผลคูณที่ได้ก็จะได้เป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเองค่ะ นะคะตัวตั้งเหมือนกันนะคะในที่นี้ข้อที่1เห็นไหมคะเป็นตัวตั้งเป็นบวกตัวคูณเป็นบวกผลลัพธ์ที่ได้ผลคูณที่ได้นะคะก็จะเป็นจำนวนเต็มบวกเช่นเดียวกันกับข้อที่4นะคะตัวตั้งเป็นลบตัวคูณเป็นลบผลคูณที่ได้ก็เป็นบวกเหมือนกันนะคะแต่ในกรณีที่2นะคะกรณีที่2กับ3นะคะตัวตั้งเป็นบวกนะคะตัวคูณเป็นลบตัวตั้งเป็นลบตัวคูณเป็นบวกซึ่งในที่นี้ตัวตั้งกับตัวคูณมันต่างกันนะคะเทคนิคการจำเหมือนกันเป็นบวกต่างกันเป็นลบนะคะเหมือนกันเป็นบวกกรณีการคูณนะคะเหมือนกันเป็นบวกต่างกันเป็นลบนั่นเองค่ะนะคะ นักเรียนก็สามารถเอาความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะไปทำลงในใบงานนะคะซึ่งจะอยู่ในใบงานที่นะคะ 1.9 นะคะใบงานที่ 1.9 นะคะก็จะอยู่ในใบงานที่ 1.9 ในเรื่องของการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบนะคะซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อนะคะอย่าลืมนะคะถ้าในกรณีแบบนี้คำตอบจะต้องเป็นยังไงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะข้อแรก2คูณด้วยลบ30 2คูณด้วยลบ30นะคะ2คูณด้วยลบ30นะคะตัวตั้งของเราเป็นบวกนะคะตัวคูณของเราเป็นลบกรณีที่2ผลคูณที่ได้จะต้องเป็นยังไงคะจะต้องเป็นลบนั่นเองนะคะซึ่งข้อแรกนั้นก็ตอบเท่าไหร่คะ2คูณด้วยลบ30ก็มีค่าเป็นลบ60นั่นเองนะคะข้อที่เหลือนักเรียนก็ สามารถทำต่อได้เลยนะคะมีด้วยกัน10ข้อไม่ยากเลยนะคะอย่าลืมใส่เครื่องหมายมาให้ถูกต้องด้วยนะคะ ส่วนใบงานที่ 1.10 นะคะ 1.10 ในเรื่องของการคูณจำนวนเต็มนะคะเรายังอยู่ในเรื่องของการคูณจำนวนเต็มนะคะก็มีด้วยกัน2ข้อใหญ่นะคะแล้วก็มีข้อย่อยๆอีกนะคะตอนที่1ข้อ1ข้อ1ใหญ่มีด้วยกัน6ข้อนะคะเติมตัวเลขในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะยกตัวอย่างข้อแรกข้อแรกอันนี้ก็จะคล้ายกับในใบงานที่ 1.9 นะคะมาดูในข้อที่2นะคะข้อที่2จุดจุดจุดคูณ2แล้วได้เท่ากับลบ10นะคะเลขข้างหน้าจะต้องเป็นอะไรนะในเมื่อผลคูณที่ได้มันเป็นลบนะคะอะไรล่ะที่คูณ2แล้วมีค่าเท่ากับลบ10นะคะคำตอบก็คือ ลบอะไรคะ ลบ5นั่นเองค่ะนะคะเราก็ดูนะคะว่าดูผลคูณที่เขาให้มาว่าได้เท่ากับเท่าไหร่แล้วก็เติมคำตอบไปให้ถูกต้องนะคะส่วนในข้อที่2ใหญ่เขาให้จับคู่นะคะจับคู่ผลลัพธ์ที่ตรงกับประโยคสัญลักษณ์ทางซ้ายมือนะคะจับคู่ผลลัพธ์เนี่ยโยงนะคะนักเรียนสามารถใช้ไม้บรรทัดแล้วก็โยงเส้นมาได้เลยนะคะ ดูข้อแรกซิข้อแรกลบ2คูณด้วยลบ3เหมือนกันในที่นี้ตัวตั้งเป็นบวกนะคะตัวคูณก็เป็นตัวตั้งเป็นลบนะคะผู้ติดตัวตั้งเป็นลบตัวคูณก็เป็นลบเช่นเดียวกันนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไงเหมือนกันเป็นบวกนะคะลบ2คูณลบ3ก็มีค่าเป็น6นั่นเองค่ะเราก็โยงมาที่ข้อคอควายได้เลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะในเรื่องของการ คูณจำนวนเต็มนะคะหวังว่านักเรียนคงได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอการสอนของครูในวันนี้นะคะแล้วก็สามารถทำใบงานได้นะคะสำหรับในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะเราจะมาดูกันในเรื่องของการหารจำนวนเต็มนะคะซึ่งสามารถรอติดตามได้เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะหากนักเรียนมีข้อสงสัยนะคะก็สามารถนะคะ inbox มาถามได้ทางแชทนะคะ Facebook นะคะได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคลิปวิดีโอนี้ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ